เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคค่ะ มาต่อกันที่ reading ที่สองนะคะ ในข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อ สิบเก้า reading นี้จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ แล้วเรามาลองอ่านไปด้วยกันค่ะ Read the news report เขาบอกให้อ่านข่าวนี้นะคะ โอเค เริ่มเลย London Oxford Dictionaries recognized the power of the millennial generation on Friday with its two thousand seventeen Word of the Year, Youthquake. Oxford lexicographers say there was a five-fold increase in use of the term between two thousand sixteen and two thousand seventeen. It is defined as a, significant, a significant cultural, political, or social change arising from the actions or influence of young people. The word coined almost fifty years, fifty years ago by Diana Vreeland, then the editor of Vogue magazine, has been used to describe phenomena including surging youth support for Britain's Labour Party and the and the election of thirty-something leaders in France and New Zealand. Each year, Oxford University Press tracks how the English language is changing and chooses a word that reflects the annual mood. Oxford Dictionary's president Caspar Grathwohl said Youthquake has yet to land firmly on American soil, but, but strong evidence in the U K calls it out as a word on the on the move. อ่าพอเราเจอจริงๆ เวลาเราเจอ reading ยาวๆ อย่างนี้นะคะ เราอ่ะควรจะไปอ่านคำถามก่อนเนาะแล้วค่อยแล้วค่อยมา อ่านในตัว reading นะคะ เพราะว่ามันจะประหยัดเวลามาก เช่น ถ้าถ้าเขาบอกมาว่าให้ให้ไปดูใน paragraph นี้นี้เราก็จะได้อ่านแค่ paragraph นั้นเลยเนาะ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาอ่านทั้งอันแล้วมันจะเสียเวลานะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาไปด้วย แต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแปล แปลให้ดูก่อนแล้วก็จะได้ทำไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะคะ โอเค พอเราเริ่มนี้แล้ว เขาบอกว่า London นะคะ ก็คือเป็นรัฐ เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะใช่ไหม เขาบอก Oxford Dictionaries Dictionaries แปลว่าพจนานุกรม เขาบอกพจนาของพจนานุกรมของ Oxford เนี่ย recognize นะคะ recognize เป็น verb แปลว่า รับรู้ หรือยอมรับ ในที่นี้มันจะแปลว่าบัญญัตินะ เออ เขาบอกว่าพจนานุกรม Oxford เนี่ยได้บัญญัติ the power of the millennial อันนี้ตัว L เนาะ the millennial generation millennial generation คืออะไร เรารู้ว่า power เนี่ยมันแปลว่าพลังใช่ไหม พลังของ millennial generation generation แปลว่ายุคนะคะ แปลจากหลังมาหน้ายุค millennial millennial เนี่ยมันแปลว่าระยะเวลา หนึ่งพัน ปีถ้าแปลรวมๆแล้วนะคะคำนี้เนี่ย มันจะแปลว่า ว่าคนนะคะ คนที่เกิด ในช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง สองพัน ค่ะ เออ คือคนยุคนี้เนี่ย เขาบอกพจนานุกรมออกซฟอร์ดได้บัญญัตินะคะ เอ่อ บัญญัติความหมายของพลังของคนที่เกิดในช่วงยุคนี้ว่า เนี่ย เขาบัญญัติ เขาบัญญัติตอนไหน Friday ใช่ไหมวันศุกร์ ด้วยคำ ด้วย its twenty seventeen word of the year ก็คือคำแห่งปีเลย คำแห่งปี สองพันสิบเจ็ด ว่าคำว่า youthquake นั่นเองค่ะ ต่อมาเขาบอกว่า Oxford Lexicographer Lexicographer แปลว่าอะไร แปลว่าบุคคลนะคะ นี่เป็นคนเป็น noun ที่เป็นผู้เขียนพจนานุกรม มันมาจากคำว่า lexicography นะคะ ที่แปลว่าการเขียนพจนานุกรมซึ่งเป็น noun เหมือนกัน เขาบอกว่าผู้เขียนพจนานุกรมของ Oxford เนี่ย say there was a five-fold increase in use of the term between two thousand sixteen and two thousand seventeen แปลว่าอะไร แปลว่าเขาอ่ะบอกว่ามันมี five-fold increase increase แปลว่าอะไร แปลว่าการเพิ่มขึ้นใช่ไหม มีการเพิ่มขึ้นที่แบบ five-fold เลย five-fold fold มันแปลว่าพับอะถ้าเป็น verb มันก็จะแปลว่าพับ การพับกระดาษอะไรเงี้ย อันเนี้ยรวมๆแล้วมันจะแปลว่าห้าเท่านะคะ ถ้าเราต้องการบอกว่าสองเท่าสามเท่าแล้วก็ three fold ก็ได้ เขาจะเอาเลขไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วย fold อืมเขาบอกมีการเพิ่มขึ้นห้าเท่าเลย เพิ่มอะไรเพิ่มขึ้น in use of the term use of the term ก็คือ การใช้นะคะ การใช้ the term term ก็คือคำศัพท์นะคะ คำศัพท์นี้เนี่ย เห็นไหมเขาใช้คำว่า the term แสดงว่า term ที่เขาหมายถึงก็คือคำว่า youthquake นั่นเองเพราะว่ามีการเพิ่มขึ้นของการใช้คำศัพท์นี้เนี่ยห้าเท่าเลยระหว่างปี สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด นะ It is defined as a significant cultural อ่ะเราแปลก่อน It is defined เขาบอกว่ามันถูกให้คำนิยามนะคะ มันถูกให้คำนิยามว่าเนี่ย a significant cultural political or social change arising นะคะ อ่า เรามาดู significant แปลว่าสำคัญ เป็น adjective noun ของมันคือ significance adverb ก็เติม ly significantly นะ cultural cultural แปลว่าทางวัฒนธรรมนะคะ มันมาจากคำว่า culture นั่นแหละที่แปลว่าวัฒนธรรม political คือเกี่ยวกับการเมือง เกี่ยวกับพี่ย่อเป็นกกเนาะ เกี่ยวกับการเมือง เราเขียน อันนี้ก็เป็น adjective นี่ก็เป็น adjective อ่ะ เกี่ยวกับการเมือง or social change or หรือ social คือเกี่ยวกับสังคม มาจากคำว่า society อะ society ที่แปลว่าสังคมแล้วเป็น noun change ก็คือการเปลี่ยนแปลงใช่ปะเขาบอกว่าอะไรอ่ะถ้าแปลรวมๆ เขาให้คำนิยามว่ามันคือเอ่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางสังคม ทางการเมือง แล้วก็ทางวัฒนธรรมที่สำคัญนะคะ นี่เราแปลจากหลังมาหน้าได้เลย แปลจากหลังมาหน้าเนาะ arising arising ก็คือมาจากคำว่า arise นั่นแหละที่เป็น verb นี่ arise แปลว่าที่เกิดขึ้นนะคะ แปลว่าเกิดขึ้น arise นี้เป็น verb เนาะ arising เนี่ยเป็น ad adjective นะคะ ที่เกิดขึ้น from จากอะไร the actions or influence of young people actions แปลว่าการกระทำนะคะ เป็น noun or influence influence แปลว่าอิทธิพลนะคะ เป็น noun เหมือนกัน เราสังเกตทำไมมันถึงเป็น noun เหมือนกัน เพราะมันเชื่อมนี้ไง or หน้ากับหลังอะ่ะ มันควรจะอยู่ในรูปเดียวกันนะ and ก็เหมือนกัน สมมุติเราเจอ and ข้างหน้ากับข้างหลังมันต้องสอดคล้องกัน อืม อย่างเช่นอันนี้เหมือนกัน อันเนี้ย ประโยคเนี้ย เราเห็นป้าว่ามันมี or เชื่อม แสดงว่าอันเนี้ย เราเห็นอันนี้เป็น adjective ใช่ปะอันนี้มันเลยต้องเป็น adjective ด้วยไง แล้วพอมี or อีกอันที่ตามหลังมันก็ต้องเป็น adjective เออ มันขยายเนาะ change เป็นอย่างนี้นี่เองเราสังเกตรูปรูปของคำได้เนาะ เขาบอกเป็นที่เกิดขึ้นจากการกระทำหรืออิทธิพลนะคะ of young people ของพวกเยาวชนนะคะ young young ก็แปลว่าเด็กอะ people ก็คือคนแบบพูดรวมๆก็คือเยาวชนอะ influence นี้มันเป็น noun ใช่ปะถ้าอยากให้เป็น adjective ก็ influential นะคะ ซึ่งมีอิทธิพลเป็น adjective อืม อ่ะถ้าแปลรวมๆประโยคนี้ก็คือเขาให้คำแนะนำว่าเออมันเป็นให้เขาให้คำนิยามค่ะคำนิยามว่าอันเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสังคมการเมืองและก็วัฒนธรรมที่สำคัญนะคะที่เกิดขึ้นจากการกระทำหรืออิทธิพลของพวกเยาวชนนั่นเองค่ะ The word the word ก็คือคำคำนี้ coin นะคะ coin เนี่ยอาจจะแปลว่าเหรียญก็ได้อันเนี้ยมันจะแปลว่าสร้างนะคะเป็น verb สร้าง almost ถูกอ่ะ ed ใช่ปะถูกสร้างและอ่ะถูกสร้าง almost fifty years ago เกือบจะห้าสิบปีมาแล้วอืม by Diana Vreeland ก็คือถูกสร้างโดยคนคนนี้นะคะชื่อนี้แล้วหลังจากนั้นนะคะ then the editor editor เป็นคนนะเป็นคนที่เรียกว่าบรรณาธิการบรรณาธิการอะไรบรรณาธิการของ Vogue Magazine ก็คือนิตยสารนะคะนิตยสาร Vogue เนี่ย has been used to describe phenomena นะคะได้ก็คือคนคนหลังจากนั้นเนี่ยบรรณาธิการของ Vogue นะคะก็ใช้คำคำนี้เนี่ยเพื่อที่จะอะไร describe describe ก็คืออธิบายนะคะเพื่อที่จะอธิบาย phenomena แปลว่าปรปรากฏการณ์นะคะปรากฏการณ์อันเนี้ยเออเราเคยเห็นคำว่า phenomenon ปะ phenomenon มันต่างกันยังไงคือความหมายมันเหมือนกันอันเนี้ยเป็นอยู่ phenomena มันจะอยู่ในรูปพหูพจน์แต่ว่า phenomenon คือเอกพจน์ก็คือปรากฏการณ์อันเดียวอะแต่ว่า phenomena คือปรากฏการณ์หลายๆอันอ่ะเขาบอกว่าใช้คำคำนี้เพื่ออธิบายปรากฏการณ์อะไร including surging youth support for Britain's Labour Party นะคะ including ก็คือรวมไปถึงนะคะ surging surging ก็คือแปลว่าที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอะไรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว youth support นะคะก็คือการสนับสนุนของเยาวชน youth แปลว่าเยาวชนกันการสนับสนุนของเยาวชนการสนับสนุนอะไรสนับสนุน Britain's Labour Party นะคะเป็นพรรคการเมืองนะคะ party ในที่นี้ไม่ใช่ว่าจัดปาร์ตี้นะแต่เป็นพรรคการเมือง ชื่อ Britain ค่ะ Britain's Labour Party and the election of thirty something leaders แล้วก็ election แปลว่าการเลือกตั้งนะคะ การเลือกตั้งของ สามสิบ something เขาก็ประมาณว่า สามสิบ กว่าแหละ สามสิบ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ leaders leaders ก็คือผู้นำนะคะ In France and New Zealand ในฝรั่งเศสแล้วก็นิวซีแลนด์นั่นเอง อ่า แปลรวมๆเลยก็คือเขาบอกว่า เออ คำคำนี้ถูกสร้างมาเกือบจะห้าสิบปีละ โดยไดอาน่านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยบรรณาธิการของ นิตยสาร Vogue ก็ใช้มันมาเพื่ออธิบายปรากฏการณ์การสนับสนุนของเยาวชนที่สนับสนุนใครพรรคการเมืองนะคะ Britain's Labour Party แล้วก็การเลือกตั้ง ของผู้นำ สามสิบ กว่าคนเลยเนาะใน ฝรั่งเศสแล้วก็นิวซีแลนด์ ต่อมาเขาบอกว่า each year ในแต่ละปีนะคะ Oxford University Press track Oxford University Press Press แปลว่าสื่อนะคะ แปลว่าสื่อ สื่อของ Oxford University เนี่ยค่ะ ก็ tracks track แปลว่าติดตาม How the English language is is changing นะคะ ติดตามว่า เออ เนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ย ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ แล้วก็ and choose chooses a word that reflects the annual mood นะคะ และก็ได้เลือกนะคะ เลือก chooses a word ก็คือคำนะคะ that reflects reflects แปลว่าสะท้อนนะคะ เป็น verb noun ของมันก็คือ reflection พี่เขียนตรงข้างบนนี้แล้วกัน reflection นะคะ เป็นว่าแปลว่าการสะท้อน เขาบอกว่าเขาก็ได้เออเลือกคำนะคะที่สะท้อน annual mood annual นี่แปลว่าประจำปีนะคะ mood แปลว่าอารมณ์ เราอาจจะเคยเห็นคำว่าไอเนี่ย anniversary นะคะ มันแปลว่าวันครบรอบปี เหมือนเราคบใครอะ เราก็ คบปีหนึ่งเราก็อาจจะเห็นหลายๆคนโพสต์บนโซเชียลมีเดียนะคะ ว่าแบบเออครบรอบ anniversary หนึ่งปีสองปีอะไรเงี้ย อืม ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้จริงๆก็แปลว่าเขาได้เลือกคำนะคะที่สะท้อนอารมณ์ในปีนั้นๆนะคะ ก็เหมือนคำที่สอดคล้องกับแบบ mood ในปีนั้นๆน่ะ Oxford Dictionary's President Caspar Grashow นะคะ ก็คือ President ก็คือนายกใช่ป่ะ ประธานนะ ประธาน คือประธานของพจนานุกรมออกซฟอร์ดเนี่ย ชื่อนี้นะ เขาก็ได้พูดกล่าวว่า Youthquake has yet to land firmly on American soil เนี่ย youth คำว่า youthquake เนี่ย มันยังนะคะ yet ยัง ยังไม่ได้ land firmly on American soil land ก็คือลงจอดนะคะ firmly ก็คืออย่างหนักแน่น ยังไม่ได้ลงจอดอย่างหนักแน่น บน American soil soil แปลว่าดินนะคะ ไม่ได้ลงจอดอย่างหนักแน่นบนพื้นดินของอเมริกานะ But strong evidence in the U K calls it out as a word on the move. แต่นะคะ แต่ but strong evidence evidence แปลว่าหลักฐาน เขาบอกหลักฐานที่แบบค่อนข้าง strong เลย หนาแน่นนะคะ แข็งแรง หลักฐานที่ค่อนข้างแบบหนาแน่นเลยใน ยู เค ก็คือในอังกฤษนะคะ calls it out คือ calls it out แปลว่าเรียกนะคะ เรียก เขียนผิด ขอโทษค่ะ เรียก เรียกมันว่า as a word on the move on the move นะคะ มันแปลว่าที่กำลังเคลื่อนไหว ประโยคนี้แปลว่าอะไร อาจจะต้องวิเคราะห์นิดนึงนะ เขาบอกว่าเนี่ยคำคำนี้มันไม่ได้ลงจอดหนักแน่นบนดินของอเมริกา แต่ว่าเอ่อที่อังกฤษอ่ะมันบอกว่าคำคำนี้มันกำลังเคลื่อนไหวนะคะ อันนี้แปลในไทยอาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราลองแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงเนาะ ก็คือคำนี้มันอาจจะไม่ได้ใช้ทั่วไปนะคะ หรือว่าแบบในใช้ทั่วไปในที่ในประเทศอเมริกาเนาะ แต่ว่าเอ่อที่อังกฤษอ่ะเขาเรียกว่าคำคำเนี้ย on the move กำลังเคลื่อนไหวเลย ก็คือกำลัง เอ่อ popular เลยกำลังแบบ เหมือนกับพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะ เออ พอเราอ่านจบแล้ว โอ้ยยาวมาก เราก็มาดูข้อ สิบเจ็ด กันเลยค่ะ Which of the following is best is the best headline for this news? เขาบอกถามว่าอะไร อันไหนนะคะ มันเป็น headline ที่ดีที่สุดสำหรับข่าวนี้นะคะ headline ก็คือหัวข้อนะคะ แบบชื่ออะชื่อ headline ข้อไหนดี Power of Youth พลังของเยาวชน ข้อสอง Era of Young Leader Era แปลว่ายุคนะคะ ยุคของผู้นำที่เป็นเยาวชน หรือข้อที่สาม Youthquake Word on the move Youthquake นะคะ เป็นคำที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เลย ข้อสี่ Words of the Year of Oxford Dictionaries นะคะ เป็นคำแห่งปีของพจนานุกรม Oxford ข้อนี้เราตอบว่าอะไรดีนะคะ เราไปดู จริงๆแล้วเวลาเขาถาม headline หรืออะไรอะเราสามารถรับ เราสามารถหาคำตอบได้ใน paragraph แรกเลยเนาะ งั้นเราลองไปอ่าน paragraph แรกดูนะคะ อ่า เขาบอกว่า อัน เออ paragraph แรกเนี่ย เราต้องจับใจความสำคัญเนาะ เขาบอกว่าพจนานุกรมออกซฟอร์ดเนี่ยได้บัญญัติคำแห่งปีเลย เออ ที่แบบ แปลว่าแบบพลังพลังของคนในยุคเนี้ย ว่าคำว่า youthquake เลย เราว่า เออ อันเนี้ย อะไรที่เป็นคำสำคัญ มันก็คือ youthquake ถูกปะ เป็นคำสำคัญ อันนี้คือเรารับรู้ได้ แสดงว่าอันเนี้ย ชื่อหัวข้อมันควรจะมีคำนี้อยู่ปะ เออ เพราะมันคือใจความสำคัญของประโยคแรกเลย อ่ะ สมมติ สมมุติเราไม่รู้เลยนะ เราก็ลองไปอ่าน เราลองไปอ่านอันอื่นดู คีย์หลักๆเลยก็คือเราสามารถรู้ได้จาก paragraph แรกหรือว่า paragraph สุดท้ายนะ งั้นเราลองไปอ่าน paragraph สุดท้ายกัน เขาบอกว่าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เอ่อ ออกซฟอร์ดเนี่ยเขาได้ติดตามนะคะ ว่าภาษาเปลี่ยนแปลงไปยังไง แล้วก็บัญญัติคำนั้นนะคะ ประจำปีที่สอดคล้องกับ mood ประจำปีนะคะ แล้วเขาก็พูดว่าเนี่ยคำคำว่า youthquake เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ลงจอดอย่างหนักแน่น แต่ว่ามันก็เป็นคำที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในปัจจุบันเลย แสดงว่าที่เขาเขาพูดมาเนี่ย เขาก็ต้องพูดคำว่า youthquake ใช่ปะ ถ้าเรา ถ้าเราไปดูนะคะ choice ที่มีคำว่า youthquake มันมีข้อเดียวก็คือข้อสาม แล้วข้อนี้ข้อที่ตอบคำตอบที่ถูกก็คือข้อสามเหมือนกันค่ะ อ่าเรามาดู choice ข้ออื่นทำไมถึงไม่เป็นข้ออื่นใช่ปะเพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ย power of youth มันก็เป็นชื่อหัวข้อที่ค่อนข้างสอดคล้องกับที่เราอ่านมานะ แต่ว่ามันไม่ได้ครอบคลุมปะ มันเหมือนกับ power of youth เขาก็บัญญัติคำว่า youthquake ปะ ดังนั้นหัวข้อมันก็จะมีควรจะมีคำเนี้ยอยู่อะข้ออื่นก็เหมือนกันเห็นปะมันเหมือนกับมันไม่ค่อยมันไม่เจาะจงเลยอะ era มันพูดถึงปีอย่างเดียวหรอ มันก็มันก็ไม่ขนาดนั้น มันไม่ได้พูดแต่ว่ายุค มันไม่ได้พูด แต่เรื่องในยุคนี้อะเออ แต่ว่าสังเกต choice ข้อที่สามเนี่ย เนี่ยมันบอกเลยว่าคำคำว่า youthquake เนี่ยมันเป็นคำที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เลย แล้วพอไปอ่านอันอื่นนะ เขาก็เล่าเล่าถึงคำนี้ เขาก็คือข้อเป็นข้อมูลที่เอาไปขยายนะคะ ไปขยายคำว่า youthquake นะ เราเลยสามารถรับรู้ได้ว่า เอ้ยคำนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะเป็น keyword หลักเลย มันก็ควรจะเอามาตั้งเป็น headline ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบ youthquake word on the move ข้อที่สามค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่